ควายบางแล้ว
ได้หยังกิน
เออผักด่างขม
ใส่
ให้ปลาข้อใหญ่
อืม
ปาดทิโธ
อืม
ยัง มีแต่แซ่บแท้
โอ้ยมาให้เว้า
อืม เจอกันเช้าวันที่
สิบหก
สิบหกกุมภาสองห้าหกห้าตัวมื้อนี้
อืมหวยออกนะอืม
อืม
หวยออกได้มื้อนี้
เออ
ปล่อยไหมปล่อยเด็ดไหม
มีตัวเด็ดอยู่บ่มื้อนี้
ตัวเดียวเลย
มาเลย
ไม่ต้องเอาหลายตัว
มาหากะหก
โอ้ อยู่ในอยู่ในนี่ติ
เออ
ว่าหากับหก
ประกอบกูเลยหกห้า
อืม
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 ห้าหกสามตัว
ล่างหรือบน โอ้ยพูน ปลาคอใหญ่ ใส่ผักดางส้ม
อ่า
บ้านเฮาเอิ้นหยังผักอิหยัง
นะ ผักผักด่างส้มผักด่างขม สองชื่อผักอันนี้
โอ้
ส้มดังคมก็นึกว่ามันสองอย่าง
เออบางคนก็
แกงติ
เออ
แกงใส่อิหยัง
ปลาคอใหญ่ปลาคอปลาซ่อน
ปลาคอใหญ่ ไข่มดแดงว่าซั่นเนาะ
เออไข่มดแดง
คืออยู่บ่ไข่มดแดง
คือ
โอ้
แต่ว่ามันแพง
อ่า
ต่อไปจะได้ปลูกมดแดงอยู่
แซ่บแซ่บนำกัน
เออแซ่บ
ยังมดแดงแล้วบัด
บาดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้แน่เด้อ
อืม นั่น